สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนพับเหรียญโปรยทานอย่างง่าย เป็นรูปหัวใจดอกลิลลี่กันค่ะ ลายนี้เป็นเหรียญโปรยทานรูปหัวใจที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ลวดลายด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นรูปหัวใจแล้วก็มีกลีบดอกลิลลี่อยู่ตรงกลางค่ะ ตัวนี้ทำจากริบบิ้นสีด้านนะคะ ส่วนตัวนี้ทำจากริบบิ้นแบบธรรมดาค่ะ ส่วนสีแดงนี้จะเป็นริบบิ้นกากเพชรแบบใสค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ริบบิ้นกันเลยค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 จำนวน 4 เส้น ความยาวของริบบิ้นอยู่ที่ประมาณ 40 เซนติเมตรค่ะ ให้ทำการตัดปลายริบบิ้นออกเล็กน้อยทั้งสองข้าง เพื่อให้ง่ายเวลาที่เราจะสอดพับเหรียญนะคะ หลังจากนั้นเราจะวัดริบบิ้นเข้ามาที่ประมาณ1 ใน 3 ของตัวริบบิ้นก่อนค่ะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ ต่อไปส่วนริบบิ้นที่เหลือนี้วัดเข้ามาครึ่งหนึ่งค่ะ และขยับริบบิ้นมาที่จุดนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นกดริบบิ้นให้เป็นรอยเลยค่ะ ต่อไปให้ใช้มือซ้ายจับริบบิ้นเส้นที่ 1 ไว้ก่อนค่ะ โดยหันด้านสั้นของริบบิ้นไว้ด้านล่างนะคะ ริบบิ้นเส้นที่ 2 ครอบทับริบบิ้นเส้นที่ 1 ค่ะ หันด้านสั้นของริบบิ้นไว้ด้านล่างเหมือนกันค่ะ ริบบิ้นเส้นที่ 3 ครอบทับริบบิ้นเส้นที่ 2 ค่ะ และริบบิ้นเส้นที่ 4 สอดเข้าไปในช่องนี้ค่ะ สอดและดึงให้เลยออกมาเล็กน้อย กางริบบิ้นออกค่ะ และดึงเอาเส้นล่างขึ้นมา ดึงริบบิ้นให้กระชับ ถ้าเราจะใส่เหรียญก็ใส่ในขั้นตอนนี้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วพับริบบิ้นเส้นบนลงมาค่ะ เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 ค่ะ และเส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 สอดเก็บและดึงริบบิ้นให้กระชับค่ะ ต่อไปเราจะมาทำลายด้านหลังกันนะคะ ให้ใช้ริบบิ้นเส้นบนทางด้านขวามือ ซึ่งเป็นเส้นที่สั้นกว่าค่ะ บิดให้ปลายชี้ออกมาด้านนอก และสอดเข้ามาในช่องนี้ค่ะ สอดจากข้างในออกมาข้างนอกค่ะ ใช้ริบบิ้นเส้นเดิมค่ะ บิดให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง และสอดเข้ามาในช่องนี้ค่ะ สอดจากบนลงล่างค่ะ ดูอีกครั้งนะคะ ริบบิ้นเส้นบนทางด้านขวามือ บิดให้ปลายชี้ออกมาด้านนอก และสอดจากข้างในออกมาข้างนอก ใช้ริบบิ้นเส้นเดิมค่ะ บิดให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง และสอดจากบนลงล่าง ให้ทำจนครบทั้ง4เส้นเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะได้ลายด้านหลังเป็นรูปดอกไม้ลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำลายด้านหน้ากันนะคะ เราจะมาทำตัว ด้านล่างของรูปหัวใจก่อนค่ะ ตรงแหลมๆนี้นะคะ ให้พลิกริบบิ้นกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ เริ่มจากริบบิ้นเส้นบนพับลงมาก่อน หลังจากนั้นพับออกไปทางด้านขวามือค่ะ พลิกริบบิ้นขึ้นค่ะ มือขวาจับปลายริบบิ้นโค้งเข้ามา สอดจากข้างนอกเข้ามาข้างในค่ะ เส้นที่2เลยค่ะ ริบบิ้นเส้นบนพับลงมาก่อน หลังจากนั้นพับออกไปทางด้านขวามือ พลิกริบบิ้นขึ้นค่ะ มือขวาจับปลายริบบิ้นโค้งเข้ามา สอดจากข้างนอกเข้ามาข้างในค่ะ ต่อไปเส้นที่3ก็ทำเหมือนกันนะคะ เราจะทำแบบเดียวกันนี้แค่3เส้นเท่านั้นนะคะ ส่วนเส้นที่4จะมีวิธีการที่แตกต่างออกไปค่ะ คือเส้นนี้นะคะ เราจะทำให้เขาเป็นส่วนแหลมของปลายรูปหัวใจค่ะ ให้จับบิดริบบิ้นลักษณะนี้ค่ะ ลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นสอดริบบิ้นจากข้างนอกเข้ามาข้างในเลยค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ เอาประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นก็บีบให้เขาแหลมๆหน่อยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำส่วนที่เป็นกลีบดอกลิลลี่กันนะคะ คือส่วนนี้ค่ะ เราจะเริ่มจากริบบิ้นเส้นตรงกลางที่อยู่ด้านบนนี้ค่ะ เส้นนี้นะคะ จะบิดไปด้านหลังค่ะ มือซ้ายประคองไว้ก่อน หลังจากนั้นบิดไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง ลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปม้วนริบบิ้นค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ เราจะสอดปลายริบบิ้นเข้ามาที่ช่องด้านข้างนะคะ ช่องนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่อยๆสอดปลายริบบิ้นเข้าไปค่ะ ตัวริบบิ้นจะโผล่มาด้านล่างค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ พร้อมทั้งจัดตัวกลีบดอกไปด้วยนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปหมุนริบบิ้นค่ะ เราจะเริ่มจากตำแหน่งเดิมนะคะ คือริบบิ้นเส้นนี้ค่ะ จับบิดไปด้านหลังค่ะ มือซ้ายประคองไว้ก่อน หลังจากนั้นบิดไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง และม้วนริบบิ้นค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ สอดปลายริบบิ้นเข้ามาที่ช่องด้านข้างนี้ค่ะ ค่อยๆดึงพร้อมทั้งจัดตัวกลีบดอกไปด้วยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ให้ทำจนครบทั้ง4เส้นเลยค่ะ เมื่อครบทั้ง4เส้นแล้วเราก็จะดึงเพื่อจัดให้เขาได้รูปทรงที่สวยงามอย่างที่เราต้องการเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำรูปทรงรูปหัวใจกันค่ะ เริ่มจากส่วนนี้ก่อนนะคะ เราจะจับริบบิ้นโดยหันด้านแหลมของริบบิ้นไว้ด้านล่างนะคะ และเริ่มจากริบบิ้นเส้นนี้ค่ะ เส้นนี้นะคะ จับโค้งมาด้านหน้าค่ะ หลังจากนั้นเราจะสอดปลายริบบิ้นเข้ามาที่ช่องด้านข้างนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ จับโค้งลงมา และสอดค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ ค่อยๆดันริบบิ้นเข้าไปค่ะ ตัวริบบิ้นจะโผล่มาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ เอาประมาณนี้ค่ะ ต่อไป จะมาทำส่วนนี้กันค่ะ โดยใช้ริบบิ้นเส้นแรกค่ะ คือเส้นนี้ค่ะ จับโค้งลงมาด้านหน้า และสอดเข้าไปใต้ตัวกลีบดอกลิลลี่นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ จับโค้งมาด้านหน้า และสอดค่ะ ค่อยๆดันริบบิ้นลงไปค่ะ ตัวริบบิ้นจะโผล่มาตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เส้นถัดไป คือเส้นนี้นะคะ จับโค้งมาด้านหน้าเหมือนกันค่ะ สอดเข้ามาที่ช่องด้านข้างนี้ค่ะ ค่อยๆดันริบบิ้นเข้าไปค่ะ ตัวริบบิ้นจะโผล่มาตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนเส้นสุดท้ายนี้จับโค้งลงมาด้านหน้า และสอดเข้าไปใต้ตัวกลีบดอกลิลลี่นี่ค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นริบบิ้นส่วนเกินนะคะ ให้ตัดทิ้งได้เลยค่ะ ตัวเล็กๆด้านบนนี้ก็ตัดออกเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานรูปหัวใจดอกลิลลี่ค่ะ ลายนี้เป็นลายที่น่ารัก แล้วก็ทำได้ไม่ยากมากค่ะ เพื่อนๆลองหัดทำดูนะคะ ถ้าหากว่าติดขัดตรงไหนหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับวิดีโอ รบกวนเขียนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ